วันนี้เรากลับเที่ยวบ้านกลับไปเที่ยวบ้านนะครับ ได้รอเครื่องอยู่ เครื่องจะออกประมาณบ่ายโมง ก็ใช้เวลาไม่ถึงกี่โมงหรอกครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน ครับตอนนี้ก็เราก็มา เราก็มารอไว้แล้วนะครับ อ่าครับตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะ นี่จะเป็นบัตร ของทาง ฝั่งพม่า ตอนนี้ผมอยู่ท่าขี้เหล็กครับ จะไปลงไฮโอ เดี๋ยวเราไปดูตอนขึ้นเครื่องบินอีกทีนึงครับ ไป ตอนนี้ก็เราก็มารอเครื่องบินที่หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการตรวจสอบกระเป๋าไว้แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ตรวจสอบกระเป๋าก็ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเรา ครับตอนนี้เครื่องก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะไปรีวิวที่บ้านด้วยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันครับนี่เราก็มาขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามารอกัน แดดร้อนมาก เรามาอยู่บนเครื่องแล้วนะเรามาอยู่บนเครื่องแล้ว เปิดแมสดีกว่า ครับ มีอยู่บนเครื่องนะคนก็เยอะอยู่ครับ พอประมาณ นี่นะครับตอนนี้เราก็ มาถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางไป ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ เราลงจากเครื่องบินท่าขี้เหล็กมาแล้ว เวลากลับบ้านกัน เราเจอกันครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเรา เรามาหา น้าของเรากันดีกว่า ไปครับ ก็บรรยากาศที่ไฮโอก็อย่างนี้แหละ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ คนอาจจะไม่เยอะนะ เพราะว่า ส่วนมากเขาจะ เดินทางด้วย รถยนต์นะครับ ถ้าแบบไม่มีธุระด่วนจริงๆนี่เขาคงไม่มาเครื่องบินกันเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวเราเจอกัน ครับตอนนี้ก็มาถึงที่รถละคนมารับเรา เดี๋ยวเราจะขี่รถกลับบ้านกันนะครับ บ๊ายบาย